เตรียมพบกับดราก้อนบอล M หรือดราก้อนบอลมัลติเวิร์สตอนใหม่เนื้อเรื่องหลักได้อย่างแน่นอนวันนี้ตอน 11 โมงสำหรับใครนะฮะที่จำเนื้อเรื่องเก่าไม่ได้แล้ว หรือยังไม่ได้ดูตอนเก่านะครับทั้ง 38 ตอนที่เป็นเนื้อเรื่องหลักนะครับสามารถไปกดดูได้เลยนะครับใต้ description ผมนะครับและก็ผมเนี่ยจะแปะลิงก์ไว้เลยนะครับทั้ง 38 ตอน สามารถย้อนกลับไปดูได้ตั้งแต่ตอนที่ 1 จนถึงตอนปัจจุบันนะครับเพื่อไม่ให้พลาดความสนุกเหล่านี้ และ 11 โมงเรามาเจอกันนะครับสำหรับตอนใหม่บอกเลยว่าโคตรมันแน่นอน และสำหรับใครที่ไม่ได้กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณฝากไว้ด้วยละกันนะครับ อย่าลืมล่ะไปดูตอนเก่าเลยตั้งแต่ตอน1นะครับจนถึงตอนปัจจุบัน และ 11 โมงมาพบกันนะครับเป็นการปะทะกันระหว่างโกฮังกับซุนบลา